ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณราชการกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
คุณครูผู้เปี่ยมล้นคุณธรรม พสิทธิ์สุดเลิศล้ำความดี คำแผ่นนับมากมีคุณค่า จิระโรจน์รุ่งเรืองจ้าทั่วหล้าตลอดกาล นายพสิทธิ์ คำแผ่นจิรโรจน์ เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ บ้านหนองทามน้อย ตำบลดูนคำเนียม อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ มารดา นางทองสาคำแผ่น บิดา นายเหลียนคำแผ่น เป็นบุตรคนที่เจ็ดในจำนวนพี่น้อง สิบสอง คน สมรสเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กับนางกาญจนรัตน์คำแผ่นจิรโรจน์ ชื่อเดิม นางอำนาจดวงโสมา มีบุตรธิดาสามคน หนึ่ง นางสาวกัญญาณัฐ คำแผ่นจิรโรจน์ สอง นางสาวภัทรานิษฐ์ คำแผ่นจิรโรจน์ สาม นางสาวกิติพิษ คำแผ่นจิรโรจน์ การศึกษา จบป สี่ ที่โรงเรียนมารดาทรงธรรมบ้านหนองธรรมน้อย จบป เจ็ด ที่โรงเรียนบ้านหนองดุม จบมศสาม ที่โรงเรียนกันทรารม อำเภอกันทรารม จบมศห้า โรงเรียนสีทองวิไลวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี จบปกส ประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จบพมประกาศนียบัตรพิเศษครูมัธยม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปริญญาตรีจบวิทยาลัยครูอุบลราชธานี กสปป คบ เอกภาษาไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปริญญาโท จบมกรุงเทพธนบุรี บริหารการศึกษามหาบัณฑิต สสม เข้ารับราชการปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บรรจุเข้ารับราชการโรงเรียนบ้านหนองรุมพระทะเล ในตำแหน่งครูหนึ่ง ระดับเงินเดือน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เลื่อนขั้นครูสองระดับสอง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เลื่อนขั้นครูสองระดับสอง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เลื่อนขั้นอาจารย์หนึ่ง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เลื่อนขั้นอาจารย์สอง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก เลื่อนขั้น คศสอง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เลื่อนขั้น คศสาม ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้น ตม ตรีตราภรณ์มงกุฎไทย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชั้นทช ทวิตรีตราภรณ์ช้างเผือก ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ความประทับใจ ปฏิบัติงานกับเพื่อนร่วมงานที่จริงใจ ความประทับใจในชีวิต ดีใจที่ได้เป็นครู เข้ารับราชการ ความภูมิใจ ภูมิใจที่ตนเองได้มาถึงเป้าหมาย คติประจำใจ ซื่อสัตย์จริงใจ จริงจัง สิ่งที่ยึดเหนี่ยว ความเชื่อ ศรัทธา ในศาสนาของตน
คุณครูครับ คุณครูครับ ผมรักคุณครูครับ